หยุดก่อนเพื่อนหยุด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 กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปโอ้ยผมฉันไปด้วยดิเอาโถเฮ้ยแม่งเกือบไม่ทันอ่ะเฮ้ยใส่แมสด้วยเพื่อนอ๋อแมสเหรอกูมีมาเอาตังค์มา พอดีผมป่วยเมียก็เลยจ้างพยาบาลมาดูแลโอ้ยเด็ดสัตว์เลยอ่ะโอ้ยคืนนี้มีจัดเมียจ๋าผัวขอโทษ อะไรวะ
อ๋อกูฝัน
โอ้ยทำหลุดมือนายนี่มันซุ่มซ่ามจริงเลยเออใช่ไหนฉันช่วยหานะ <laughs> เสร็จกูละ วันนี้มาขี่ม้าค่ะเป็นไงเซ็กซี่ไหม เฮ้ยกูอยากเป็นม้าเลย ม้าจะเบลอให้ลมเลย ถ้าเป็นเวอร์ชั่นรัสเซีย ในการ์ตูนป้าก็น่ารักดีนะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยขอป้าไปเก็บสิชิบหายแล้วกูไปขับรถเฉี่ยวพี่เขาหรือเปล่าว่าเขามาเคาะแล้วเนี่ยเฮ้ยเปิดอยู่เฉยๆขอโทษนะครับพี่อย่าทำผมเลยออกไปหน้ากูโหดเกินจะเลี้ยงมึงเอาไปมันจ้องอะไรของมันวะ อ๋อมันเจอเพื่อน
มึงต้องซื้อไส้กรอกให้กูไอ้ควายไส้กรอกไอ้สัตว์ฮะมึงรู้จักไส้กรอกไหมฮะกูจะกินไส้กรอกฮะมึงเข้าใจไหมฮะเฮียกูจะกินไส้กรอกฮะ
5 6 7 8 9 10เอามือ เนี่ยนั่นแหละ11 12 13 14 15การหาเมียใน2021กู13ปีโอ้ยชิบหายเกือบติดคุก กูชอบผู้หญิงโอ้ยชิบหายโทษครับโทษ กูเป็นสลิมโอ้ยเฮียเอ้ยหนักเลยอีพวกชังชาติกูไม่ยุ่งโอเคโอเค
พ่อหยกเล่นเกมได้แล้วพ่อ
ไม่หยกละนี่พ่อตายสัตว์เอ้ยพอดีมีแมลงวันมาเผลอแดกวอดก้าบ้านกู และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมึงคิดจะแดกกูเหรอไอ้สารามต่อยกูไปกบงอกมาเลยเลยควายดูเว็บไหนดีน่าคืนนี้เอาเชี่ยเอ้ยไอสัตว์ไอเด็กเว้นโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเหม็นเหม็นเหม็นโอ้โอ้อากาศเฮ้อกูไม่ต้องเต้นแค่ยืนกูก็เด่นแล้วหัวเหลืองเสียง
ฮ่า เหมือนเงืองซะเหลือเกินโอ้ยโอ้ยหลังเนี่ยเอ็น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีผักสมาร์ทคลีนของเราวันนี้ขอเสนออุปกรณ์ในการดันชักโครกนะคะแบบนี้ดันขี้เข้าไปอย่างนี้ค่ะโอเคซื้อมาละทำดันปากโอ้น้ำขี้เข้าหน้าไอ้เหี้ย
นี่จะมาขโมยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไม่แตกยังไม่แตกนี่จะหน่อยนี่จะหน่อยนึงโอ้รูโอ้รูคือเป็นตะเล็กแท้ ไปได้ เอาไหมเอาไหมมุดก็มุดโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องทุบแล้วไม่ต้องทุบแล้ว โอเคบยานแค่นี้บยานเน่เข้ามาได้เอ๊ะ
อ้าว แดก คือน่ารักเสีย ปลาจะเกินกิน
ไอ้หมาหน่อยนี่กินนี่เลียนี่เออนั่นแหละหมาหน่อยดีมาก
ทำอะไรวะน่ะ
อ่ะ เปล่าครับไม่มีอะไรครับจ่า
มึงถ่ายไว้นะเพื่อนอ่ะชึบ
อาจารย์อ่ะ
เอ้ยหมาฝรั่งเหรอเพื่อนขอไม่ดึงดิเออกูขอไม่ดึง
กูได้
เอากูด้วย
เอาด้วย
ไอ้เหี้ย
กูด้วย
เชี่ยเหี้ยโอ้ข้างติดคอช่วยกูด้วยช่วยกู บีบหลังบีบหลัง
อ๋อ
แม่งเอ้ยสัตว์เหม็นอะไรวะกลิ่นโคตรเน่าเลยโอ้โหกูว่าละสัตว์เอ้ย เอ๊ะ ฉีดหน่อยนะเจ๊
โอ้ยทำอะไรอ่ะขอดมหน่อยขอดมจิ้มหน่อย ขอดมจิ้ม ดมออกโอ้โห มึงล้างมาไหมเนี่ยอ๋อ
ให้เสียงโดยฮาเก